สวัสดีครับผมบิลลี่
สวัสดีครับ
ภัทรชนนท์ครับ
ครับผมเซ้ง วิชัยฮะ
พวกเราเป็นนักแสดงจากแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ
อ่ะอย่าง character เราเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
อ่าของโต๊ะก่อน
ครับผมผมเซ้งฮะรับบทเป็นโตครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยตัวละครโตเนี่ยจะเป็นเด็กที่ซุกซนเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสองนี่แหละครับผมเรียนคณะนิเทศแล้วก็จริงๆโตเนี่ยเป็นคนที่ชอบการถ่ายรูปมากๆงานอดิเรกเขาก็คือการถ่ายรูปสถานที่ต่างๆหรือวิวต่างๆแบบว่าทุกที่ที่ตัวเองไปเลยมันคือส่วนที่เขาชอบมากที่สุดแล้วก็ยังมีแก๊งเพื่อนที่คอยแบบว่าสนับสนุนคอย
อืม
support เขาในทุกๆเรื่องฮะแล้วก็ มันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่มันทำให้โต๊ะเนี่ยได้ไปทำงานภาควิชาหนึ่งแล้วมันก็ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมาจากที่เราชอบถ่ายรูปเนี่ยมันเปลี่ยนกลายเป็นงานอดิเรกอย่างอื่นไปแล้ว
อืม ครับผมของผมนะครับรับบทเป็นพี่เหนือครับพี่เหนือจะเป็นหนุ่มนักกีฬาบาสหนุ่มคณะวิศวะปีสามนะครับประจำมหาวิทยาลัยเป็นหนุ่มฮอตเลยเขาจะมีความสุขุมนะครับอบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่คอย take care คนรอบข้างเสมอเรียกได้ว่าใครเดือดร้อนหรืออะไรเนี่ยพี่เหนือคือแบบวิ่งเข้าไปก่อนเลย
ช่วยเหลือก่อนเลย
ใช่ครับแต่ว่าเขาก็จะมีเรื่องความรักเนาะที่ที่ที่เขายังตามหาอยู่ที่เขารู้สึกว่าความรักของเขาอ่ะเขาต้องการคนที่เขาต้องการเป็นตัวเองเขาต้องการ เป็นความรักที่ไม่ต้องพยายาม
ไม่ต้องพยายาม
ใช่ขอแค่เป็นตัวของตัวเองเขาก็ตามหาคนคนนั้นอยู่ก็ก็คงเป็น ใครไม่ได้นอกจากน้องโต๊ะแต่ว่าอยากให้ติดตามเรื่องราวว่า
ใคร
จะเป็นยังไงกับลุคของพี่เหนือตอนตอนแบบปกติแล้วเขาจะเป็นคูลๆเท่ๆนะแต่ว่าอยู่กับน้องโต๊ะเนี่ยเขาก็
จะเป็นยัง
จะมีลุคที่แบบว่า น้องแมวหรือเปล่าหรือว่าเป็นน้องอะไรหรือเปล่า
อ่าหรือจะยังดุขึมเหมือนเดิมเราต้องรอดูกัน
ใช่ต้องรอติดตามครับ
ใช่
อ่ะและการแอบหลงรักของคู่เราเนี่ยต้องไม่เกินแอบหลงรักเราหลงรักกันขนาดไหน หนักมากแค่ไหน
คลั่งรักเหรอฮะ
เออ
ในในในความเป็นตัวเราใช่ไหม
ใช่
เรียกได้ว่าถ้าผมอ่ะถ้าผมของบิลลี่นะครับถ้าผม หลงรักใครเนี่ย โอ้โห ผมทุ่มสุดตัวนะ ผมแบบ อยากอยู่กับเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยอยากอยากอยากแบบทำทุก activity อยู่กับเขาแล้วก็ ถ้าสมมติว่าเรา ไม่ได้เขาจริงๆไม่ได้เราต้องแบบ
ต้องได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้
เพราะชอบใช่ไหม
ใช่เพราะเราเราไม่ได้แค่แบบ รักเขาอย่างเดียวเราแบบจะคอยแบบเป็นห่วงจะคอย support เขาในทุกๆเรื่องหรือว่าสิ่งที่เขาอยากทำหรือว่าไม่อยากทำเราจะคอย แนะนำทุกๆอย่าง
แน่
อยากให้เขามีความสุขครับ
ๆของผมก็คงจะค่อยๆทำให้เขารู้ว่าเราแบบว่าชอบอยู่หรือแอบชอบนี่แหละฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราอยากให้เขาเห็นความรู้สึกของเราว่าแบบเราชอบเขามากขนาดไหนแล้วก็ถ้าจริงๆถ้ามีโอกาสและถ้าสามารถที่จะเขารับรู้ความรู้สึกเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะทุ่มไปเต็มร้อยเหมือนกันแม้ว่า
อืม
บางครั้งในเรื่องความรักมันอาจจะมีผิดหวังบ้างแต่เรารู้สึกว่าณ moment นั้นหรือเวลานั้นอ่ะคือเรารู้สึกว่าเราได้ให้ทั้งหมดแล้วใช้ความรู้สึกของเราจริงๆที่มีแล้ว
อือฮึ
ใช่
ทำงานด้วยกันอย่างนี้มีแอบหลงรักกันหรือเปล่าคะ
โอ้ย
อ่า มีแต่แอบลืมของอย่างนี้ได้ไหมฮะอ๋อไม่ได้
คือคือคือ
คือ
คือผมเป็นทุกอย่างให้กับเขาแล้วครับ จริงๆคือทุกอย่างคือผมคือเราอยู่ด้วยกันมาประมาณปีกว่าๆเนาะแต่ว่าแต่ว่า
ใช่ครับพี่
คือเราอ่ะเคยเจอกันมาก่อนคือเราเคยเจอจากการแบบ cast
แคสงานหนึ่งใช่ฮะ
เรื่องนึงแล้วก็เราเราได้มีโอกาสเข้าไป cast ด้วยการได้ต่อบทซึ่งครั้งแรกที่ผมได้เจอน้องอ่ะผมรู้สึกว่า เฮ้ย คือมันเป็นความประทับใจที่แบบว่าเราได้ต่อบทกับเขาแล้วเราได้เข้าไป cast เรารู้แค่รู้สึกแบบสบายใจนะที่แบบเอ้ยถ้าแบบวันหนึ่งนะเราได้แบบ มี partner แบบนี้ก็คงดี และหลังจากนั้น
ก็บังเอิญมาเจอกันที่นี่เลยฮะ
บังเอิญมาเจอกันจริงๆครับผมผมผมมาส่งใบสมัครมาแอบหลงรักแล้วก็วันนั้นก็ได้พี่เชนเขาก็เรียกมาเจอก็ได้มาเจอน้องเขาก็แบบเฮ้ยนี่ไงที่เราที่เรา
เจอกันครั้งแรกเลยใช่
ที่เราได้เจอกันแบบว่ารู้สึกประทับใจครับรู้สึกประทับใจและดีใจที่แบบได้ได้ได้ร่วมงานด้วยกัน
ได้ร่วมงานกับพี่เขาด้วยใช่
แล้วแล้วบทหนังเรื่องแรกเลยของเราใช่ไหม
ใช่ฮะ
กดดันไหมกับการที่เหมือนแบกความหวังหมู่บ้านเลยนะ
โอ้
จริงๆ กดดันกดดันส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันครับแต่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำให้มันเต็มที่มากๆเลยเนาะด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกที่เราขึ้นมาเป็นตัวหลักแล้วยังมีพี่ๆหรือแฟนๆที่รอติดตามอยู่อะครับผมเรารู้สึกว่าเราพยายามทำการบ้านพยายามปรึกษาพยายามช่วยกันในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงหรือในซีนอะไรแบบนี้ครับเราจะมีการคุยกับพี่บิลลี่เสมอว่าแบบพี่บิลลี่เราควรประมาณไหนหรือ
อืม
way ไหนอะไรยังไงดีครับก็จะมีพี่เขานี่แหละครับที่คอยให้คำปรึกษารู้สึกว่ามันทำให้เราสามารถแบบเติบโตขึ้นไปทีละ step ทีละ step ไปด้วยกันเลยอะครับผมใช่
ก็คือก่อนถ่ายเราก็จะต้องมีการแบบโทรหากันวิดีโอคอลซ้อมบทกันก่อนเพราะว่าเป็นซีนแต่ละซีนเนี้ยพี่ชีวินก็จะแบบมี
ดีอ่ะ
blocking เนาะแล้วก็มีมีจังหวะมีอะไรต่างๆเราก็ต้อง call กันเกือบทุกคืนนะช่วงช่วงช่วงนั้นที่แบบติดกันอ่ะออกกองกันเจ็ดวันอ่ะช่วงที่หลังหลังจะเปิดโควิดอ่ะก็เปิดแบบ
ใช่
call กันเกือบทุกคืน
แบบเลิกกองกันแบบโอ้โหแล้วก็
เลิกกันแบบดึกเลยนะ
call กันต่อเพื่อที่จะว่า
จริง
พรุ่งนี้เราจะได้แบบไม่มีข้อผิดพลาดแล้วรู้สึกว่าอยากให้มันดำเนินงานไปได้แบบสะดวก
ใช่ถ้าถามว่ากดดันไหมผมว่า เราเต็มที่เราเต็มที่กับคือทุกทุกคนในเรื่องอ่ะหรือว่าทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะเต็มที่กับเรื่องนี้มากเพราะว่าคือเรื่องนี้แอบหลงรักเนี่ยเป็นนิยายที่แบบทุกๆคนชอบแล้วทุกๆคนรักมากๆในเรื่องของเหนือโต๊ะหรือตัวละครสกายอะไรต่างๆเนี่ยคือเราอยากถ่ายทอดเรื่องราวของตัวละครให้ออกมามีชีวิตแล้วก็เราหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็
ใช่
happy ไปกับเรื่องราวแอบหลงรักของพวกเราครับ
ใช่ครับ
ฝากฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากฝากแอบหลงรัก The Series นะครับเป็นซีรีส์แนวโรแมนติก comedy อารมณ์ดีเนาะเรียกได้ว่าทุกคนต้องมีความสุขแล้วก็หัวเราะไปตามๆกันแน่นอนครับก็อยากฝากเรื่องราวการแอบรักของแต่ละคู่เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ การแอบรักแบบบ้าคลั่งการแอบรักแบบเพื่อนการแอบรักแบบ
อ่า ความเป็นไปไม่ได้อ่ะ
ต่างไว้ใช่ต้องรอต้องรอรอรอติดตามครับอยากให้ทุกคนร่วมเดินทางกับแอบหลงรักเดอะซีรีส์ของพวกเราด้วยครับ
ครับผมแล้วส่วนช่องทางการติดตามนะครับผมสามารถติดตามได้ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม เลยนะฮะแล้วก็ทางแอปพลิเคชันออนไลน์เนี่ยทาง
อืม
สาม plus เลยนะครับที่สำคัญถ้าแบบว่าใครติดธุระหรือแบบดูไม่ทันเนี่ยเรายังมีช่องทางการรับชมย้อนหลังทาง
อืม อืม อืม
YouTube Idol Factory นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือแบบระบบภาพ
อืม
โฟร์ เค เอช ดี อาร์ เลยนะครับ
ชัดสุดๆแบบ uncut และ
ปิ้งปัง
โฟร์ เค เอช ดีอาร์ใช่ครับสามารถติดตามพวกเราด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ใช่ฮะ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ